คู่มันมวยไทยนะครับคุณผู้ชมครับมี2คู่นะคู่รองเนี่ยทองเจอกับเดชศักดาแล้วก็คู่เอกแก้วกังวานติ่งทองนะครับจะเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับมีมวยมันๆให้ชมอีก2คู่มาแล้วคุณน็อตคู่รอง
ครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทอง ปุ๋ยดีนายดีครับเจอกับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องครับพิกัดน้ำหนัก123ต่อ125ปอนด์ครับ
ครับ
ทางด้านทองเนี่ยต่อให้2ปอนด์ หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลยครับคนนี้
เอาละครับพี่ทองนี่หายไป 5-6 เดือนอะนะครับ
ครับมาดูประวัติของทองกันก่อนครับก็ชื่อจริงว่านาฏนานันครับปีนี้31แล้วครับสูง168มาจากจังหาร101ครับค่าตัวได้ไว้ 65,000 บาทครับไฟล่าสุด
ครับ
ส่วนเดชศักดาครับชื่อจริงว่าวรรณเทพหนูพันธ์ปีนี้20ครับสูง173มาจากวารินชำราบครับอุบลราชธานีค่าตัวเนี่ย
ครับ
35,000 บาทครับ
นี่แหละครับรูปร่างนี่ทางด้านเดชศักดาได้เปรียบ
แต่เรื่องประสบการณ์การผ่านมวยนี่ทองเหนือกว่าเยอะเลยครับ
ครับ
นี่พี่เบียวลุงมะขามหวาน
ซ้อมอยู่ลูกมะขามหวานนะ สำหรับพี่ทองเนี่ยตอนพี่เบี้ยวกำลังสร้างค่ายนี่ยกอิฐยกปูน
ยกลอยเลย
<laughs> แข็งแรงนะแข็งแรง
ต้องมาดูกันว่าทองนี่หายไปหลายเดือนจะมีอาการอื่นหรือเปล่าครับ
ครับ ท้องอืดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับออกอาวุธนี่จะอืดจะช้าหรือเปล่า
อ๋อนึกว่าท้องอืด
คนที่เข้าใจอะไรยาก
ก็เข้าใจอะไรยากครับ
แล้วต่อด้วย2ปอนด์ครับ ต่อทั้งอายุต่อทั้งน้ำหนัก ต่อทั้งรูปร่างครับโอ้โหต่อหลายอย่างเหลือเกินทางด้านทอง
ครับ
กางเกงสีแดง แจ่มเลยครับ
ต่อให้ก่อนเวลาจีบสาวนี่ต้องต่อให้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เขาเรียกว่าใครดีใครได้
บอกเอาไปก่อนเอาไปก่อนต่อก่อน
เดี๋ยวไปเก็บกินทีหลังเหรอ
ครับ
ไม่ได้ครับนี่ก็มาปุ๊บก็วงในเลยครับ เด้งตีขวาเดชศักดาเสียบซ้าย คู่นี้วัดกันที่วงในล้วนๆ ทองนี่ถือว่าเป็นยอดฝีมืออีกคนหนึ่ง
ครับ
ในรุ่นนี้แหละครับ
เหนียวอ่ะขึ้นชื่อว่าเหนียวแน่นแล้วก็หนึบครับ
ติดตังค์ไม่ค่อยจ่ายครับทอง
ครับเอาแล้วครับ ตอนนี้เราสองคนเริ่มจะไร้สาระแล้วครับกรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรนะครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
ใครจะก้าวขึ้นมาเป็น มวยแถวหน้าของเมืองไทยต้องผ่านให้ได้ครับ
ครับ
ทอง
ช่วงนี้ทองลงนะ ใช่ไหม
แต่ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ยังครับ ต้องรอเงินเดือนขึ้นสัก 25,000 ก่อน
ผมว่าถ้ารอเงินเดือนขึ้น 25,000 เนี่ยรอทองลดเหลือบาทละ 8,000 ดีกว่า
ไปขุดทองขุมทองโกโบลิกับผมสิ
มีโอกาสกว่า เดินเลยครับทอง นี่ครับตีหน้าขา เดชศักดานี่ตีแถวชายโครงนะครับ ทองนี่ตัดกำลังก่อนตีต้นขา นี่ครับเสียบซ้าย
เดชศักดาคือชื่อว่ามวยเข่าศิษย์สองพี่น้องนี่ป้ายเขาปักไว้หน้าค่ายอยู่แล้วว่ารับจ้างสอนเข่าอย่างเดียว
ครับอาวุธอื่นนี่ <laughs> ไม่ต้องมา
มาครับ
เหมือนกัน
แต่ว่าเด็ดๆนี่คือเข่าตอนนี้ได้ธงชัยศิษย์สองพี่น้องไปคนหนึ่งหรือธงชัยศิษย์ธงศักดิ์ล่าสุดเอาไปวอร์มที่เทพประสิทธิ์แล้ว
อ๋อ ครับ
ชนะคะแนน ฝรั่ง
ฝรั่งใช่ไหม
ใช่ยาซีนฝรั่งเศสยาซีนอ้วน100 กิโลอ่ะ
โอ้โห
เสียบซะไขมันไปกองอยู่คนละที่เลย คือตอนแรกเนี่ยเสียบอยู่เหมือนไม่มีอาการนะแต่เสียบไปเสียบมาจะสะดุ้งอะ
ธงชัย ครับ ชักเจ็บไง
ถ้าเก็บ
เสียบบ่อยๆมันชักเจ็บย้ำไปที่เดิม
แต่ธงชัยนี่ก็ก้น กบอักเสบอะ
ครับ
โดนเท
เพราะใหญ่กว่าใช่ไหมยาซีน
ครับ ยาซีนใหญ่ครับนี่ครับมาดูศิษย์สองพี่น้องวันนี้ข่าวมาล้วนๆครับ
คู่นี้นี่ตีกันอย่างเดียวครับ หน้าท้องนี่แดงไปหมดเลยครับ ทองก็เสียบซ้ายเดชศักดาก็เด้งซ้ายคืนครับ นี่ครับโอ้โหเสียบซ้ายครับทอง หายไปนานเรี่ยวแรงจะเป็นยังไงครับต้องมาดูเดชศักดานี่บทเลยครับน่าจะรู้ครับว่าทางด้านทองเนี่ย หยุดแล้วก็หายไป
ครับต้องบี้หนักๆครับเผื่อหมด แต่ทองนี่ผมไม่เคยเห็นต่อยมวยแล้วหมดแรงนะ
ครับ
มีแต่วันนั้นที่เจอเพชรมรกตโดนฟันเย็บไป20 กว่าเข็มอะ
โอ้โห
แต่วันนั้นไม่หมดนะไปพลาด
ครับ อายุอานามนี่ห่างกัน11 ปีครับ
โอ้โห
ทองนี่31เข้าไปแล้ว
เรียกน้าได้เลยนะฮะ
ครับเดชศักดานี่20กำลังสด
โอ้โหพี่ทองนี่แหละครับผมเผิมไปหมดแล้วครับ
เขาตัดผมทรงนี้
อ๋อ อันนี้แซวกันเล่นนะพี่ทองอย่าโกรธผมนะฮะ
ครับ
<laughs> แต่น่ารักครับพี่ทองเนี่ย เอาละครับยก4ครับความเป็นไปได้3ยกนะครับอยู่ทางด้านเดชศักดาได้เปรียบ5-4 2ยกนี้เปรียบ3-2นะ
ครับ
ลงมาหน่อยนึงฮะ เหลือ5-4ครับอยู่เดชศักดา
แฟนมวยก็มองว่าหนุ่มสดกว่า
ครับ
แล้วทองหายไปนานนะ
เอาดูละยก4ครับ เดชศักดาจะม้วนเดียวหรือเปล่า
ตีซ้ายครับทอง ล็อกล็อก ตีซ้าย ตีขวาเอาละครับ คู่นี้นี่ไม่ต้องไปมองโอ้โหแต่เสียบซ้ายครับเดชศักดาสวยนี่ซ้ายอีกทีครับ โดนหน้าท้องไปมากๆจะมียุบหรือเปล่าทอง
เอาละครับโอ้โหเสียไป2ดอกครับ โอ้โหแล้วดูความแข็งแรง เขี้ยวครับ เขี้ยวลากดินเลยครับดูทองครับ บอกตีได้ตีมาครับผมไล่สู้เลยเสียบกลับไป
เจอกับมวยรุ่นน้องไม่มีหวั่นอยู่แล้วครับ ต่อให้ด้วย2 ปอนด์ครับทองนี่ครับเสียบขวา โอ้โหเด้งตีซ้ายเดชศักดา นี่ครับเสียบซ้ายสวยครับเสียบซ้ายอีกแล้วครับทองนี่โดนไปแล้วตัวงอ นี่ครับโอ้โหแกเอ้าฟันศอกได้เหมือนกัน ชักไม่มีเข่าอย่างเดียวซะแล้วครับ
อาวุธหลากหลาย เอาละครับโอ้ดูพี่ทองคีบครับ 3-4 ดอกนี่ตีเข้าไปเน้นๆ
เขาเรียกว่าเบิ้ลเข่าเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหซ้ายไป2ที
เอา ดูครับเดชศักดาเกี่ยวมา
อ้าวโอ้โหโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับทางด้านทอง
ทำได้ดีเลยครับทำได้ดี
แต่ฟันศอกคืนมาได้ครับ
เอาเกาะใหม่ครับคู่นี้อย่าเพิ่งเบื่อครับดูดีๆครับ เข่าเนี่ยล้วนๆตีกันยังสว่างเลย
ไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วครับมวยทรงนี้ด้วยกัน นี่ครับเด้งตีขวาเสียบซ้ายคือเด้งตีขวา ก็ยังเดินครับเดชศักดา
เอาครับพี่ทองนี่ตั้งหน้าตั้งตาทำครับ อายุอานามไม่ใช่น้อยนะ
เด้งตีขวาได้สวยครับเดชศักดา ทองล็อกคอ เสียบ เก๋าเหลือเกินครับ
ครับ
แต่แกเดินดีจริงๆเดชศักดา นี่ครับเด้งตีขวา ล็อกคอเสียบซ้าย
โอ้โห นี่พาทัวร์ละทองพาทัวร์ละตี พาทัวร์แล้วครับ ไปไหนไปด้วยช่วย2 บาทครับตอนนี้ โอ้โห
เด้งตีได้สวยครับก่อนหมดยกที่4โอ้โห มั่นใจเลยครับ หายไป 5-6 เดือนนะครับมุมแดงเนี่ยกลับมาก็ถือว่าสภาพร่างกายใช้ได้ครับ
ครับ โอ้โหตอนนี้ครับพี่ทองครับพลิกเลยครับกลับมาได้เปรียบ20ช่วงตัว เอาละครับออกตัวสบายครับแบบนี้ หลับสบายครับ ใครเข้าฝั่งพี่ทองนี่สบายยังคุณน็อต
น่าจะสบายเลยครับ โดยเฉพาะพี่เบี้ยวลูกมะขามหวานนี่น่าจะสบาย
ครับ
ทองเนี่ยชกไฟล่าสุด ไผ่ หลายเดือนเลยครับเมื่อช่วงสงกรานต์ส่วนเดชศักดานี่ชกล่าสุดเมื่อวันที่13กันยายนชนะ ET ปตท.ทองทวีครับ
ครับ
หลักเหลี่ยมยังใช้ได้ครับ เดชศักดาพยายามเดินเร็วขึ้นครับ ยกเดียวนี่ไปเลยเตะซ้าย ล็อกคอเด้งตีขวา ตีซ้าย แต่เสียงเชียร์นี่โอ้โหเหมือนจะเบาไปเลยครับ นี่ครับ ถ้าทำยกนี้ต้องบอกว่าทำไม่เห็นเลย ถ้าทำนิดๆหน่อยๆแล้วหยุดที่เสร็จทองครับ ทองก็ ตั้งรับแล้วครับมาถึงจุดนี้ต้องบอกว่า กินแล้วครับ แล้วก็หมดยกสุดท้าย
โอ้โหพี่ทองยิ้มเลยครับฟันยางเขียวหยีเลย ฮะพี่เบี้ยวขึ้นมาแล้ว นี่ครับสุดท้ายกรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับรวบรวมคะแนนชูมือให้กับทอง ปุ๋ยดีนายดีครับชนะคะแนนเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องไปคะแนน 49-47 คะแนนทั้ง3เสียงเลยครับ